สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับครูแพรวนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ เรื่องการพิจารณาเส้นขนานนะคะ โดยอาศัยมุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนะคะ และการพิจารณาเส้นขนานโดยอาศัยมุมแย้งค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถ 1. ตรวจสอบเส้นขนานโดยพิจารณาจากมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง 2. ตรวจสอบเส้นขนานโดยใช้ความรู้เกี่ยวกับมุมแย้งค่ะ ครูแพรมีรูปภาพมาให้นะคะ ให้นักเรียนช่วยกันตอบคำถามต่อไปนี้ค่ะ เส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD มีเส้นตรง RS เป็นเส้นตัดขวาง ตัดเส้นตรง AB และเส้นตรง CD ที่จุด E และจุด F ข้อ 1 นะคะ พี่ๆช่วยครูแพรตอบหน่อยนะคะ ขนาดของมุมที่ 1 รวมกับมุมที่ 2 เท่ากับกี่องศา เพราะเหตุใด ให้เหตุผลครูแพรหน่อยนะคะ ใช่แล้วค่ะ มุมที่ได้นะคะก็คือ 180 องศาค่ะ เพราะว่าเป็นมุมตรงนั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ ขนาดของมุมที่ 2 รวมกับมุมที่ 4 เท่ากับกี่องศา เพราะเหตุใดคะ ช่วยกันคิดหน่อยนะคะ ใช่แล้วค่ะ เท่ากับ 180 องศา เพราะเป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนั่นเองค่ะ ข้อ 3 จากรูป มุมคู่ใดเป็นมุมแย้ง จากรูปนะคะ พี่ๆช่วยกันคิดหน่อยค่ะ ใช่แล้วค่ะ มุมแย้งได้แก่มุม 1 มุม 4 และมุม 2 กับมุม 3 นั่นเองค่ะ ข้อ 4 นะคะ จากรูปขนาดของมุม 1 รวมกับขนาดของมุม 2 เท่ากับขนาดของมุม 2 รวมกับขนาดของมุม 4 แสดงว่าขนาดของมุม 1 เท่ากับขนาดของมุมใด ใช่แล้วค่ะ เท่ากับขนาดของมุม 4 นั่นเอง จากรูปแสดงว่ามุมแย้งมีขนาดเท่ากันหรือไม่ มีขนาดเท่ากันนะคะ จากสไลด์ข้างต้นนะคะ ครูแพรสามารถสรุปได้ว่า เส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่งที่ขนานกัน ขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนะคะ รวมกันได้ 180 องศา และมุมแย้งจะมีขนาดเท่ากันนั่นเองค่ะ กิจกรรมการพิจารณาเส้นขนานโดยอาศัยมุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางและมุมแย้ง เรามาดูกันนะคะว่าเราจะได้ทำอะไร ครูแพรวจะพาพี่ๆนะคะ ตรวจสอบว่าเส้นตรงคู่ใดขนานกัน และให้นักเรียนทราบได้อย่างไรช่วยให้เหตุผลครูแพรวหน่อยนะคะ ครูแพรวมีรูปที่ 1 รูปที่ 2 รูปที่ 3 และรูปที่ 4 ให้ เดี๋ยวเรามาตอบพร้อมๆกันเลยนะคะ จากการตรวจสอบรูปที่ 1 นะคะ พบว่า เส้นตรง2เส้นไม่ขนานกันค่ะ เพราะวัดขนาดของมุม AES และขนาดของมุม CFR รวมกันได้น้อยกว่า 180 องศา หรือขนาดของมุม AES กับมุม DFR เป็นมุมแย้งที่มีขนาดไม่เท่ากันนะคะ จึงทำให้เส้นตรง2เส้นนี้ไม่ขนานกันนั่นเองค่ะ พี่ๆได้คำตอบเหมือนครูแพรวไหมคะ ข้อที่ 2 ค่ะ เส้นตรงกอตัดกับเส้นตรงมยที่จุดรและตัดกับเส้นตรงกรที่จุดขอดังรูปที่ 2 นะคะ พี่ๆช่วยพิจารณาหน่อยนะคะว่า เส้นตรง2เส้นนี้ขนานกันหรือไม่คะ จากรูปนะคะ เราได้ทำการตรวจสอบแล้วพบว่ารูปที่ 2 เส้นตรงมยขนานกับเส้นตรงกรเพราะวัดขนาดของมุมมรอและขนาดของมุมกขจรวมกันแล้วได้ 180 องศา หรือขนาดของมุมมรอกับมุมจขรเป็นมุมแย้งที่มีขนาดเท่ากันนั่นเองค่ะ เรามาดูข้อที่ 3 พร้อมๆกันนะคะ จากรูปที่ 3 นะคะ เส้นตรง RS ตัดกับเส้นตรง AB ที่จุด E และตัดกับเส้นตรง CD ที่จุด F นะคะ ดังรูปที่ 3 นะคะ จากนั้นค่ะครูแพรวก็ทำการตรวจสอบขนาดของมุมค่ะ ว่า รูปที่ 3 เส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD นะคะ เพราะวัดขนาดของมุม AES และขนาดของมุม CFR รวมกันแล้วได้ 180 องศานะคะ หรือขนาดของมุม AES กับมุม DFR เป็นมุมแย้งกัน เพราะมีขนาดเท่ากันนั่นเองค่ะ พี่ๆได้เหมือนครูแพรไหมคะ ถ้าทำได้แสดงว่าเข้าใจแล้วและถูกต้องนั่นเองค่ะ ไปมาดูข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 4 รูปที่ 4 นะคะ เส้นตรงคงอตัดกับเส้นตรงมสที่จุดกและตัดกับเส้นตรงดอที่จุดขดังรูปที่ 4 นะคะ จากการวัดมุมเราจะพบว่ารูปที่ 4 เส้นตรงมสไม่ขนานกับเส้นตรงดอเพราะวัดขนาดของมุมมกงและขนาดของมุมคขดรวมกันแล้วได้มากกว่า 180 องศา หรือขนาดของมุมมกงกับมุมคขอเป็นมุมแย้งที่มีขนาดไม่เท่ากันนะคะ เราจึงสรุปว่า เส้นตรงมสไม่ขนานกับเส้นตรงดอนั่นเองค่ะ จากการตรวจสอบทั้ง 4 ข้อนะคะ เราก็สามารถสรุปได้ว่าเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่ง ถ้าขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง รวมกันได้ 180 องศา หรือถ้ามีมุมแย้งเท่ากัน เส้นตรงคู่นั้นจะขนานกันนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะบทเรียนของเราจบลงแล้วนะคะ พี่ๆอย่าลืมทำการบ้านนะคะ ให้คุณครูให้พี่ๆนะคะ ไปทำแบบฝึกหัดนะคะ ตามที่คุณครูมอบหมายนะคะ พบกันใหม่บทเรียนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ